ตอนนี้นะครับ อี พี นี้นี่เป็น อี พี แคมปิ้งตกปลา ซึ่งเราจะไปทำหลายภารกิจมากนะ ที่เดิมคลองโบด ตอนนี้เราก็มาถึงคลองโบดแล้วนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เรารถเราก็จอดตรงนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะ ตั้งฐานทัพกันตรงนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าฐานทัพเราเป็นยังไง เดี๋ยวจะพยายามทำให้สำเร็จ นี่สมาชิกเดินทาง เงียบดีจัง ตอนนี้เงียบมากเลย คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มาถึงคลองโบดได้ถ่ายบรรยากาศนิดเดียว แล้วก็เปลี่ยนอีกแล้ว ไปทรายทองกว่าเพราะว่าเขาปิดนะครับ ก็เป็นสถานการณ์โควิด อันนี้เป็นที่เข้าใจได้ เราก็ ต้องเชื่อฟังนะครับ ที่ไหนเขาปิดแล้วก็ไม่เข้า เราก็ไปดูที่มัน เออ พอที่จะ ไปได้แล้วกันเนาะ นี้เราเปลี่ยนเป้าหมายมาที่เอ่ออ่างเก็บน้ำบ้านทรายทองนะครับ บรรยากาศสวยมาก โอเคเลย ที่เลือกตรงนี้เพราะว่าก็ บรรยากาศมันเงียบสงบดีนะ เดี๋ยวเราจะนอนตรงนี้ นี่ เปลี่ยนที่นะฮะ แคมปิ้งอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามากางกันดูว่า จะต้องทำยังไงบ้าง มาดู เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ แคมป์ของเรา นี่ มีหลังคาละ เพิ่มมาอีกนิดนึง แล้วก็ น้ำแปมตรงนี้ เอาไว้วาง ตีปลาหน้าดิน แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆเราจะไปตีชะโด ในนี้ลูกมีที่อยู่ละ เป็นหลักแหล่งละ ไม่เลื่อนลอยละ อันนี้ก็จะเป็น ค่ายของเรานะ น้อยๆ เดี๋ยวข้างบนเราจะใส่เต็นท์เข้าไป แล้วผมจะนอนอยู่ตรงนี้ นะ อ่า คืนนี้เราจะนอนที่นี่กันที่ ที่ไหนนะคะ
บนรถกระบะค่ะ
ไม่ใช่ที่เนี่ยเขาเรียกอะไร อ่างเก็บน้ำอะไร
อ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ
โอเค isolate มาก
คลองทรายทรายทอง
โอเค isolate มากนะฮะ มีแค่นี้จริงๆ ไม่มีใครเลย ไก่นะฮะ หน้าดิน แบงค์มาช่วยด้วย ไม่รู้ว่าวันนี้จะยังไงนะฮะแล้วนี่ คันเราพร้อมละ นอนเนี่ยฮะคืนนี้
เป็นหนังยางแทน แต่ลูกก็เอาหนัง
ตอนนี้แคมป์ตกปลาก็ set up เรียบร้อยนะฮะ ลงเหยื่อเรียบร้อยนะครับ นี่หน้าดิน เดี๋ยวรอดูผลประกอบการนะครับ ว่าเป็นยังไง ส่วน เดี๋ยวเย็นๆจะมีตีเหยื่อปลอมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องพักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าโอ้โหร้อนมากเลย ตี เอ่ออ่อยไปอย่างนั้นแหละ คงจะเป็นโอกาสในการได้พักผ่อนรีแลกซ์มากกว่านะ แล้วเดี๋ยวเย็นๆเราจะไปตีเหยื่อปลอมเดินเลาะ ริมตลิ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ค่ำไหนนอนนั่น ฝนตก พักก่อน เออ ง่ายๆเลย สุดยอด สุดยอด เก็บของเก็บของ เก็บของเข้าที่ร่มก่อน อ่ะ ช่วยกัน เงียบเลย รอ ต้องขนมปังรองท้องก่อน
แล้วเอามาวางไว้ทำไม
โยมมา อ๊บ ไม่ไหวแล้ว ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ เดินตีเดินตี
นี่รอแบบเย็นเย็นสบายแล้วไม่ลงไปดีกว่า
เดี๋ยวมาอีกรอบเดี๋ยวพร้อมกัน ไปด้วย
ลงไปเล่นนะ
โห
หนูซื้ออันนี้มาให้คุณนะธัญพืชอะ
เยี่ยม รอบสอง ก็ยังไม่ได้ตัว แต่เราก็ยังไม่ถอดใจนะ ไปเรื่อยๆ อือหือ เทสก่อนเลย พัง มันเป็นท่า งงว่าทำไมมันไม่ ไม่หมุน
ต้องพึ่งพาอาศัยปลา
ว้าว ได้ฟิลกินข้าวนอกบ้าน
อืม
แต่ไม่ได้ปลาเหมือนเดิม
ไม่เป็นไร โอเคมาก
โอเคไหม
ไม่ได้ไปเต็นท์ไม่ได้เต็นท์นอนด้วย
โอเคมาก อืม เอาหม้อให้อาแบงค์
เย่ นะแบงค์ อุ้ย อ๋อตกใจ นาแบงค์ตีอ่ะพร้อม ส่วนนาแบงค์แบบ
มันหมุนแปลกๆไหม หมดเวลาละ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ได้แล้ว มาแล้ว ต้องมาดิต้องมา โอ้โห มาแล้วลูกป๊อก ชโด ชโด เพนซิล โดนเพนซิลครับ นี่ ได้ละ เก็บก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพนซิลครับ โอ้โห หนึ่งตัว โอ้โหจนได้ฮะ จนได้ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเพิ่งหลุดนะ โอ้ เฝ้าอยู่ตั้งนาน หนึ่ง โอ้ไม่ใหญ่มากก็โอเค ไซส์มานี้นะฮะ ได้แล้ว ชโดนะฮะ ลูกไซส์ โอเค วันนี้มาไม่เสียแต้มหนึ่งแต้ม เพนซิล กินนะฮะ ฟันคมด้วย กินเพนซิล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน โชคดีนะเนี่ยไม่ไม่ไม่ หลุดไปกินนิดเดียวเอง เดี๋ยวนี่ก่อน แกะไม่ออก วันแรกเลยวันนี้ ถือว่าโอเคอะ ไม่เสียแรงนะฮะ ซื้อซื้อเหยื่อทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ขึ้นตรงนี้ เพนซิลนี่แหละ กินดีนะ ใช่ ดูครับว่าได้กี่ตัว สองตัวนะครับจากเหยื่อเพนซิลนะ ก็ถือว่าใช้ได้